ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำแรนดอมในหัวข้อ สนามเด็กเล่นของจิตวิญญาณ ชื่อหัวข้อเริ่มจะแปลกใหม่ไปทุกทีนะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ เนื้อหาเนี่ยมันดูเหมือนกับคุณอยู่ในช่วงสภาวะทิ้งตัวอีกแล้ว มันมีความเจ็บปวดความบอบช้ำนะคะในอดีต และมันกำลังผ่านคลื่นลมอันโหมกระหน่ำ แต่ว่าหลังจากนี้มันเหมือนจะค่อยๆเบาบางลงละ มันได้เวลาที่คุณจะ เร่งสปีดไปไวเกินกว่าที่กรรมเก่าหรือว่า ความทุกข์เก่าๆมันจะตามคุณทัน มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกลับมารักตัวเองและเริ่มเยียวยาตัวเองอย่างหนักหน่วง เข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้และหลายคนจะเริ่ม รู้แจ้งแล้วว่าตัวฉันคือใคร คุณจะเริ่มกลับมามีอำนาจในตัวเอง กลับมาตัดสินใจด้วยตัวเอง เมื่อก่อนที่คุณเคยฟังคนอื่นเยอะๆนะคะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณเริ่มเชื่อตัวเองมากกว่า และหลายคนที่เหมือนโดนขังเอาไว้นะคะ ในกรงขังบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งบางคนอาจจะหมายถึงการอยู่บ้านหรือว่าการอยู่ที่ทำงานใดที่ทำงานหนึ่งที่ไม่สามารถออกมาได้สักที แล้วคุณรู้สึกอึดอัด แต่บางคนก็จะหมายถึงการถูกกักขังอยู่ในความรู้สึกที่มันไม่ดีอะค่ะ สิ่งเหล่านี้มันอยู่กับคุณมานาน นานจนคุณลืมไปแล้วว่า คุณออกมาได้นะ แต่วันนี้คุณกำลังรู้แล้วว่าคุณจะออกมาจากมัน และคุณรู้ว่าคุณทำได้ มันเหมือนเป็นสภาวะที่แบบเฮ้ยได้เวลาไปแล้วชีวิตหลังจากนี้สิ่งที่มันแย่ๆ สิ่งที่มันเก่าๆ คุณจะเทมันไว้กับอดีตและคุณพร้อมจะ move on และคุณอยากจะเลือกสิ่งที่ดีกว่า บางคนจะเริ่มรู้ตัวนะคะว่าตัวเองเป็น Star Seed Light Worker หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ มันพิเศษมากในตัวคุณ เมื่อก่อนคุณอาจจะพยายามปกปิดตัวตนที่แท้จริง เพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่น่ารัก มันไม่สวยงาม และผู้คนไม่เข้าใจคุณ แต่หลังจากนั้นคุณเริ่มเอะใจแล้วว่าไอ้สิ่งที่คุณพยายามทำให้เหมือนชาวบ้านเนี่ย มันเป็นเรื่องประหลาดอะ มันเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถจะเป็นได้ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกาให้กลายเป็นหงส์ ไม่ว่าเราจะทาสีทับกาสักกี่ครั้ง แต่คุณกลับรู้สึกว่าถ้าเป็นกาแล้วมันสวยงามแบบที่กาเป็น มันก็ดีกว่าไม่ใช่หรอ ชีวิตของคุณหลังจากนี้ค่ะ จากที่เคยพยายามจะเบียดบังตัวเอง ปิดซ่อนตัวเองเพื่อให้เหมือนกับชาวบ้าน มันจะเริ่มมีการพัฒนาไปสู่ตัวจริงของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดหรือว่าการตัดสินใจในเรื่องของการเรียนการงานนะคะ คุณเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่คุณเคยเบียดบังตัวเองจนต้องเจ็บปวดเพื่อใครบางคนที่เขารู้สึกโอเคกับสิ่งนั้นมากกว่า เพื่อให้คุณเป็นให้กับเขา แต่ในวันนี้คุณเริ่มรู้ว่ามันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องปิดบังตัวเองไว้เพื่อใครอีกแล้ว และคุณกำลังรู้สึกเหมือนคุณได้รับความเป็นเด็กกลับมาอีกครั้งอะค่ะ มันเป็นโอกาสสำหรับการได้เล่นเป็นเด็ก ได้ปล่อยวางความรู้สึกตัดสินตอบโต้แบบโฮโลแกรมในโลกมิติที่3 แต่มันคือฉันจะเป็นอะไรก็ได้ เหมือนคุณกลับไปนึกถึงช่วงวัยเด็กที่คุณจะเล่นแบบเลอะๆเทอะๆกินช็อกโกแลตเต็มปากอะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่มีอะไรที่ดูผิด คุณไม่ต้องมานั่งแคร์ว่าเอ้ยคนอื่นจะมองคุณยังไง การกินมันดูมุมมามนะ หรือว่าคุณจะเดินใส่กางเกงขาสั้นออกจากบ้าน ก็ไม่มีใครมาตัดสินคุณ ด้วยความที่เขารู้สึกว่าคุณก็ยังเป็นเด็กอยู่ แต่ในวันนี้พอคุณโตขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกว่าความเป็นเด็กนั้นน่ะ มันหายไปอ่ะ คุณรู้สึกเหมือนชีวิตในวัยเด็กที่คุณเคยวิ่งเล่นในสนามเด็กเล่นมาก่อน มันมีความสุขมากแค่ไหน แต่พอโตขึ้นมาคุณกลับทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียว เพราะโลกจะบอกว่ามันไม่โอเค หรือคนที่อยู่รอบๆตัวคุณหรือหน้าที่การงานของคุณมันไม่สนับสนุนกับตัวตนภายใน มันไม่ลิงก์กันนะคะ มันเป็นอารมณ์ที่เหมือนแบบเฮ้ยทนมานานเหลือเกิน แล้ววันนี้ก็เริ่มรู้สึกได้แล้วว่าทนมาทำไม บางคนก็อาจจะเป็นเพศทางเลือกนะคะ เป็น LGBTQ เป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันเป็นอะไร แต่ที่ผ่านมาฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะ แล้วมันกำลังมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้เวลาสำหรับการทิ้งตัว สิ่งที่มันไม่ใช่ในความรู้สึกของคุณออกไป เพื่อค้นหาสิ่งที่ใช่จริงๆ มันเหมือนคุณกำลังเรียนรู้อะไรใหม่ๆ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณรู้สึกได้ว่าอีกไม่นานฉันจะเจอแล้วนะ ตัวตนที่แท้จริงของฉัน หรือบางคนรู้มาตั้งนานแล้วแหละ แต่ยังไม่กล้าแกะออกมาให้คนอื่นดู เก็บเอาไว้นะคะ ซ่อนไว้ลึกๆข้างใน ช่วงเวลาไหนที่ไม่มีใครอยู่ แฮปปี้ลันล้า มีความสุขกับการอยู่กับตัวเองมากเลย แต่พอเจอใครหน่อยต้องเปลี่ยนเป็น character ใหม่ <laughs> มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนเราก็เติบโตมาตั้งนานแล้วนะ แต่มันยังไม่ได้เป็นจุดประกายไหนๆที่ทำให้เรารู้สึกถึงการเป็นตัวเองและอิ่มเอมใจ บางคนใช้ชีวิตมานานค่ะ อาจจะแบบเลยวัยเรียนมาแล้วอ่ะ จนคุณรู้สึกว่ามันก็ได้เวลาเป็นตัวเองแล้วมั้ง อยากทำอะไรก็ควรจะทำ อยากแสดงอะไรออก ก็ควรจะแสดงได้แล้ว บางครั้งคุณอยู่กับบ้าน อยู่กับครอบครัว แล้วเขาไม่ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น แต่พอได้เวลาปลดแอกนะคะ <laughs> ไปสู่อิสรภาพในการไปอยู่คนเดียว มันกลับทำให้คุณรู้สึกว่ามันได้เวลาแล้วที่คุณจะต้องทิ้งสิ่งเก่าๆ ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่สอดรับกับโลกภายในของคุณ และบางคนนะคะกำลังอยู่ในช่วงที่แบบพิสูจน์ตัวเองอะกำลังไปเรียนอะไรเพิ่มสักอย่างหนึ่งอะค่ะเพื่อให้ skill ของคุณอัปเกรดไปสู่ ความฝันความหวังโอกาสในชีวิตที่คุณอยากทำบางคนไปลงประกวดนะคะบางคนไปลงการแข่งขันเพื่อที่จะให้ คนรอบข้างอะค่ะได้รู้ว่าคุณมีความสามารถในสิ่งเหล่านั้นคุณอยากจะกลับไปสู่วัยเด็กอะมันเป็นพลังงานที่เหมือนแบบได้เวลากลับเป็นเด็กอีกครั้งแล้วไหมอยากจะไปเดินเล่นในสวนสนุกนะคะวันเดอร์แลนด์ของตัวตนของตัวคุณเองที่แท้จริงอะที่มันไม่ใช่การ fake หรือการพยายามเพื่อเป็นใครที่คนอื่นเขาโอเค และบางคนนะคะจะเหมือนเปิดตาที่3นะแต่อย่าเพิ่งตกใจไม่ได้หมายถึงการเห็นผีซะทีเดียวคือตาที่3เนี่ยมันเป็นการชำระล้างจักระที่ทำให้เราเข้าถึงปัญญาภายในเข้าใจตัวตนภายในและ มีเซนส์ในการ รับฟังความจริงหรือการแยกแยะบุคคล ที่ดีกับเราหรือไม่ดีกับเราอะไรพวกนี้มันเป็นลักษณะของการพัฒนาปัญญาภายในอะค่ะดังนั้นเวลาที่คุณเริ่มรู้สึกกระตุ้นที่ตาที่3หรือว่าการชำระล้างจักระมันจะทำให้จิตของคุณหนักแน่นสมดุลและ ปล่อยวางความกลัวได้มากขึ้น พลังงานของการสร้างสรรค์นะคะมันก็จะไปแบบ ลึกมากขึ้นน่ะมันจะไปในรูปแบบที่เชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาลหรือสิ่งที่มันไม่ได้ติดบล็อกของความกลัวในโฮโลแกรมของโลกไม่ได้ติดความกลัวที่จะแบบต้องมากักไว้อะมันจะเป็นความโฟลว์ของปัญญาข้างในที่คุณจูนกับจักรวาลโดยตรงดังนั้นความเป็นเด็กความสุขความสนุก การคิดถึงวัยเด็กก็ได้นะมันจะยิ่งช่วยให้กระตุ้นตาที่3ของคุณยิ่งช่วยให้คุณเข้าถึงปัญญาของจักรวาลที่คุณควรจะได้รับมันหรือควรจะนำสิ่งเหล่านั้นนะคะมาสร้างสรรค์กับชีวิตของคุณได้แล้ว โลกเป็นเหมือนโรงเรียนนะคะ เป็นเหมือนโรงเรียนสำหรับจิตวิญญาณที่ลงมาเรียนรู้เพื่อสรรสร้าง และมันได้เวลาสำหรับการสรรสร้างของคุณแล้วนะ เพียงแต่บางคนจะอยู่ในช่วงของการชำระล้างจักระการ ascension นะคะใครที่สงสัยว่าไอ้พวกนี้คืออะไรแนะนำนะคะเข้าไปใน playlist podcast ของ Channel นะคะในนั้นมีเรื่องราวของจิตวิญญาณเอาไว้เต็มไปหมดเลยสามารถไปฟังเพิ่มเติมนะคะเผื่อเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเข้าสู่เส้นทางนี้อย่างแท้จริง ดังนั้นหลายๆอย่างอะค่ะมันจะมีการเตรียมการเพื่อให้คุณเข้าใจอะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้นผ่านการฟังพอดแคสต์ผ่านข้อมูลจากโลกรอบตัว แต่มันถึงจังหวะสำหรับการทิ้งตัวตนเก่าที่ไม่ใช่ไปสู่ศักยภาพที่แท้จริง คุณจะต้องแกะบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่คุณออกไป บางครั้งที่คุณรู้สึกว่า นิสัยบางอย่างที่มัน ดึงคุณเอาไว้กับ ความกลัวความกังวลใจความคิดเล็กคิดน้อยตัวตนเก่าในอดีตเด็กน้อยในใจอะไรพวกนี้ค่ะ คุณจะต้องแบบเคลียร์ตรงเนี้ยก่อนที่จะไปสู่ตัวตนใหม่ แล้ว enjoy กับชีวิตให้มากขึ้นนะคะ มองว่า เรากำลังเล่นอยู่ใน โลกใบหนึ่งของเราอะแล้วเราอยากจะเป็นใครในโลกใบนี้ บางคนอยู่ในช่วงการ ascension หนักค่ะ เพื่อปลดล็อก กรรมเก่าอะซึ่งกรรมเก่ามันไม่ได้หมายถึงวิบากกรรมอะไรแบบนั้นนะ แต่มันหมายถึงนิสัยเก่าของเราเนี่ยแหละ นิสัยเก่าๆ พฤติกรรมเก่าๆ ที่มันเก็บเอาไว้ในจิตใต้สำนึก ซึ่งมันเชื่อมโยงกับเซลล์ในร่างกาย DNA ของเรา ดังนั้นบางครั้งคุณอาจจะต้องนอนพักบ่อยๆอะค่ะ เพื่อที่จะให้ขยะในจิตใต้สำนึกเนี่ยมัน delete ออกมาทางร่างกายนะคะ บางคนก็อาจจะป่วยบ้างอะไรบ้างนะคะ การ ascension เนี่ยอาจจะทำให้เจ็บกระดูกปวดร้าว แต่เมื่อคุณคิดบวก และใส่พลังงานที่ดีในจิตวิญญาณของคุณเข้าไป ทดแทนสิ่งเก่าๆที่มันออกไป พลังงานตรงนี้จะผ่านไปได้ไวขึ้น แล้วความสุข ความคิดดี ความคิดบวกของคุณเนี่ย มันจะช่วยให้การ ascension หรือการพัฒนา ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณเนี่ย มันสมดุล มันเสถียร แล้วคุณจะได้คลังปัญญาบางอย่างที่ทำให้คุณทิ้งสภาวะตัวตนเก่าไปสู่ตัวตนใหม่ได้ง่ายขึ้น การทำสมาธิก็ช่วยได้ค่ะ แต่เป็นสมาธิที่ไม่ได้ฟิกมากนะ ถึงขั้นที่แบบจะต้องแบบปวดหัวกันเลยทีเดียวเชียว ให้แบบเป็นสมาธิที่ผ่อนคลายเพื่อให้ร่างกายมันได้มีการรีแลกซ์ การโยคะก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่เหมือนเริ่มรู้สึกว่ากำลัง ascension อยู่แต่ไม่รู้ว่าจะรับมือยังไง ก็ปรับความคิดก่อนเลยอย่างแรก แล้วก็ร่างกายนะคะ ให้สมดุลสงบสบายเบา ยืดหยุ่นรีแลกซ์ ไม่เกร็งนะคะ ไม่เกร็งไม่ นั่งแข็งคอเหมือน ออฟฟิศซินโดรมมากเกินไปนะคะ มันก็จะช่วยปรับ balance ร่างกายของเราไปพร้อมกับการพัฒนาของจิตวิญญาณได้ แล้วก็หลายๆอย่างในช่วงเวลานี้ค่ะ กรงขังกำลังจะถูกแหวกออกมาแล้วนะคะ เพราะงั้นเป็นช่วงเวลาสำหรับการปลดปล่อย อยากให้คุณค่อยๆ balance อารมณ์ความรู้สึก เพราะบางครั้งเวลาที่เรารู้สึกถึงอิสรภาพหรือการเปลี่ยนแปลงมากๆเนี่ย มันจะกลายเป็นการแบบ ไป รู้สึกแย่กับอดีต หรือไปรู้สึก ต่อต้านกับคนรอบตัวที่เขายังไม่เปลี่ยนแปลง ให้ค่อยๆ balance สมดุลอารมณ์ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าโจทย์ของพลังงาน random วันเนี้ย เขาบอกว่ามันคือ Wonderland มันคือ Dream World มันคือสวนสนุก มันคือความสุขในวัยเด็กที่คุณจะดึงมันขึ้นมาอีกครั้ง เด็กน้อยในตัวคุณนะคะ เอาเขาขึ้นมาทำงานร่วมกับคุณนะคะ แล้วชีวิตคุณจะผ่านบทเรียนทางจิตวิญญาณไปสู่ อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันดีกว่า แล้วก็ไม่ใช่แค่ดีกว่าอย่างเดียว แต่มันคือตัวตนที่แท้จริงของคุณด้วย ตัวตนที่ปราศจากอัตตา ความกลัว ภาพมายา และตื่นรู้ ความเจ็บปวดเก่าๆกำลังถูกสลายออกไปนะคะ การสร้างสรรค์ โอกาสใหม่ๆ กำลังเข้ามาเพื่อแทนที่สิ่งเหล่านั้น ปัญญาภายในตาที่3กำลังช่วยคุณเพื่อนำทางคุณไปสู่ ชีวิตที่ มีการสร้างสรรค์ ที่แตกต่างออกไป แต่คุณต้องจำไว้ว่าคุณจะต้องมีความสนุกกับชีวิต ความเครียดความซีเรียสมันจะทำให้การ ascension หรือการแบบล้างพลังงานลบอ่ะมัน เยอะขึ้นอ่ะมันช้าลงอ่ะแล้วก็จะเจ็บป่วยมากขึ้นแต่เมื่อไหร่ที่พลังงานดีๆเราเอาเข้าไปถมทับ เอาของเก่าออกเนี้ยมันก็จะแบบทำให้เรารู้สึกว่ามัน balance ได้นะคะเพราะงั้นดูเรื่องของ ความคิด ให้คุณดึงความติดแตกในวัยเด็กหรือว่าความน่ารักน่ารักของเด็กน้อยในตัวคุณขึ้นมาใช้ในการมองชีวิตและทุกๆสิ่งที่คุณกำลังเผชิญนะคะมันกำลังจะนำพาคุณไปสู่การสร้างสรรค์ใหม่บางคนนะคะอาจจะกำลังวาดรูปอะไรสักอย่าง มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ดูเหมือน ปิกัสโซหรืออะไรพวกนี้ค่ะดึงชีวิตวัยเด็กขึ้นมาแวนโกะอะไรเงี้ยดึงความเป็นเด็กขึ้นมาแล้วมันจะทำให้การสร้างสรรค์ของคุณยิ่งระเบิดพลังงานที่ พิเศษ ไม่เหมือนใครมากขึ้นกว่าเดิมแล้วบางคนก็อาจจะได้ไอเดียจาก ความชอบในวัยเด็กอะค่ะมาต่อยอดเป็นการงานหรือเป็นชีวิตคุณหลังจากนี้แต่คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะเพราะเมื่อไหร่การ ascension มันผ่านไปเนี่ย เราจะเหมือนได้เกิดใหม่ได้ร่างกายที่เบาขึ้น และพลังงานความกลัวความคิดลบใดๆอะค่ะมันก็จะสลายออกไปมากขึ้นจนในที่สุดคุณรู้สึกได้ว่า ชีวิตคุณได้เปลี่ยนไป แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงก็คือการฝึกตัวเราในทุกๆวันเนี่ยแหละค่ะให้มองโลกในแง่ดีให้มองเห็นความเป็นจริงในแบบที่ มันจะพาเราไปสู่การมองที่ดีกว่าเดิมไปสู่จิตที่ประภัสสรไปสู่ความสุข การนำพาเด็กน้อยขึ้นมา ประทับไว้ในตัวเรา ปล่อยวางความทุกข์ความเศร้าแล้วก็ความ เจ็บปวดในอดีตนะคะมันไม่ได้ช่วยให้คุณพัฒนาไปสู่จุดที่ดีกว่า สิ่งไหนที่สำคัญนะคะให้โฟกัสที่สิ่งนั้นสิ่งไหนที่เราอยากได้ให้โฟกัสที่สิ่งนั้น คุณกำลังเข้าสู่ความเป็น The Magician นะคะ9เหรียญ The Magician มันคือความมั่งคั่ง ความสุข ความสำเร็จ ความสบายใจ ความง่ายๆของชีวิต ที่ไม่เหนื่อยไม่ยากไม่ลำบากลำบน มันกำลังจะมาถึงคุณแล้วอะค่ะแต่มันอยู่ในช่วงของระหว่างทางเพราะคุณกำลังจะขี่ม้านะคะอัศวินไม้นะคะกำลังขี่ม้าไปสู่เส้นทางที่ประสบความสำเร็จมันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งแต่กระบวนการระหว่างทางตรงนี้เมื่อคุณใช้ความเป็นเด็กในอดีตของคุณกลับมาสู่ปัจจุบัน มีความคิดสร้างสรรค์มีความสนุก มีความไว้วางใจชีวิต มีความไม่กลัวอะไรเลย มันจะค่อยๆปรับและพัฒนาไปสู่การตื่นรู้และการปลุกตาที่3ของคุณได้อะค่ะ เพื่อให้มันนำมาใช้ในเส้นทางที่คุณจะทำหลังจากนี้ให้ภูมิปัญญาภายในที่เชื่อมโยงกับจักรวาลนะคะเขาช่วยสร้างสรรค์ให้กับคุณ มันจึงเป็นอะไรที่ง่ายมากขึ้นกว่าเดิม เพราะปัญญาในจักรวาลนะคะมันมีเยอะกว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในโลกในภพชาตินี้แต่ มันคือตัวเรา ที่เรียนรู้มาแล้วในทุกๆภพทุกๆชาติ แต่ละคนน่ะมีความเป็นพลังงานจิตวิญญาณที่มากมายมหาศาลนะคะ เพียงแค่เราอ่ะใช้มันแค่ 1% เพราะเราลืมไปว่าเราคือใคร ดังนั้นเวลาที่เราอ่ะได้เรียนรู้เรื่องของการปลดล็อกตัวตนเก่าอดีตของเราความเจ็บปวดของเราเยียวยาเด็กน้อยในใจไปสู่ความรัก ความสุข ความเบิกบาน คุณจะเชื่อมต่อกับความพิเศษของจักรวาลและปัญญาภายใน แล้วทุกอย่างที่คุณเคยคิดว่ามันต้องเหนื่อย คุณต้องทำงาน ต้องพยายาม มันจะเหมือนมีใครสักคนมาอุ้มคุณให้ขึ้นไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้ง่ายขึ้น เพราะคุณใช้พลังงานของจิตไม่ได้ใช้แรงกายนะคะ เพราะงั้นสิ่งนี้น่าจะสำคัญสำหรับคุณหลังจากนี้มากๆ คือการสร้างสรรค์ด้วยความสนุกความแฮปปี้และการเชื่อมั่นภูมิปัญญาภายใน ในสิ่งที่คุณรู้สึกและเซนได้ มันสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าเด็กเขาไม่ได้มีความคิดที่อยู่ในกรอบแบบผู้ใหญ่ที่เติบโตในโลกที่มีกรอบของโฮโลแกรม ดังนั้นเขาจึงสามารถสร้างสรรค์ได้อย่างไร้ขีดจำกัด แต่เมื่อเราใส่กรอบเข้าไปให้เด็กๆเหล่านั้น เขาก็จะเริ่มเป็นผู้ใหญ่ <laughs> แล้วเขาก็จะเริ่มมีบล็อกความกลัวขีดจำกัด และปัญญาในภูมิปัญญาภายในก็จะถูกตัดการเชื่อมต่อ ดังนั้นคำเตือนกรุณากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งและเล่นเหมือนอยู่ในสวนสนุก อยู่ใน Dream World อยู่ในคลังปัญญาเก่าของจิตวิญญาณนะคะ กลับไปเชื่อมต่อกับตัวตนในวัยเด็กนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกได้ว่า พลังงานที่แสนพิเศษของเด็กน้อยของคุณ ที่คุณลืมไปแล้วอ่ะ มันยังอยู่ในตัวคุณและมันสำคัญมากๆ และมันคือการจุดประกายไปสู่จิตวิญญาณที่แท้จริง ตัวตนภายในที่แท้จริงของคุณเองค่ะแล้วก็ใครที่อยากจะเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับคอร์สของการโอบกอดเด็กน้อยในใจสำหรับบางคนที่ยังมีบล็อกความกลัวหรือว่าความรู้สึกปิดกั้นในอดีตที่คุณเคยเจอมา ก็สามารถลงสมัครนะคะ คอร์สเรียน 10 10 โอบกอดเด็กน้อยในใจตามรายละเอียดข้อมูลข้างล่างนะคะ นอกจากการทำแรนดอม การดูดวงแล้ว เราก็ยังมีเรื่องราวของพอดแคสต์ทางจิตวิญญาณ และก็คอร์สเรียนต่างๆด้วยนะ เพราะงั้นใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ก็สามารถทักทายเข้ามาถามได้ว่ามีคอร์สอะไรที่เหมาะกันไหม หรือว่าอยากที่จะเรียนรู้เรื่องของ Twin Flame กับ Light Worker นะคะ แนะนำสมัครสมาชิกในระบบ VIP ของ Channel นะคะ ในนั้นจะมีพอดแคสต์ที่ช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องราวของเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณ และก็ชาวแสงได้ง่ายขึ้น แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ทุกการสนับสนุน ทุกปุ่ม Super Thanks และทุกๆการเติบโตในเส้นทางของจิตวิญญาณ ร่วมกันไปในเส้นทางนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอให้คุณสนุกในสวนสนุกแห่งจิตวิญญาณ และการเติบโตไปสู่จิตวิญญาณภายในตัวตนภายในที่แท้จริงนะคะ สวัสดีค่ะ